สูตร OLL 7 สูตรนะครับที่สามารถเปลี่ยนให้หน้านี้เป็นหน้าเหลืองเต็ม เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Panclick Channel นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราก็จะมาบอกสูตร OLL ของ rubik 2x2 นะครับ สูตร OLL คืออะไรนะครับ OLL ก็คือการทำให้ หน้าเหลืองนะครับเต็มนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเราทำชั้น 1 กับด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ เหลือชั้นบนนะครับ ชั้นบนก็จะมีหน้าตาแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่ารูปแบบที่จะออกมานะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้สูตรนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่จะมีทั้งหมด 7 สูตรนะครับ เดี๋ยวเราจะทำแบบง่ายๆสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ก็สามารถที่จะเอาไปใช้แล้วก็จำง่ายด้วยนะครับ เพียงแค่ 7 สูตรเท่านั้นนะครับ 7 สูตรที่เราจะเจอกันนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สูตรที่1นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างบนจะไม่มีสีเหลืองนะครับ สีเหลืองจะไปอยู่ด้าน นี้ 2 แล้วก็นี้ติดกันนะครับ วิธีเริ่มเล่นนะครับ เราจะหันสีเหลืองด้านไหนด้านหนึ่งมาเลยนะครับ หันมาหาเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะหมุนตามสูตรนี้นะครับ ขวาขึ้น บนซ้าย 2 ขวาลง บนขวา ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา ขวาขึ้น บนขวา แล้วก็ขวาลงนะครับ นี่นะครับ แบบ มันก็จะได้เต็มเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้สำหรับสูตรที่1นะครับ ต่อไปนะครับ สูตรต่อมานะครับ สูตรที่2นะครับ ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ข้างบนไม่มีสีเหลือง แต่จะมีอยู่ด้านข้าง สองข้างนี้นะครับ แล้วก็มีด้านหน้านะครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็ต้องปัดไปอย่างนี้นะครับ เพื่อจะเล่นด้านไหนด้านหนึ่งที่มีสีเหลืองนะครับ สีเหลืองจะอยู่ทางขวามือนะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหมุนให้ดูนะครับ หน้าไปทางขวานะครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา แล้วก็หน้าทวนเข็มนะครับ ต่อไปนะครับ สูตรที่3นะครับ สูตรนี้ก็จะเริ่มมีตัวสีเหลืองอยู่ข้างบนนะครับ สังเกตนะครับ แล้วก็จะมีสีเหลืองอยู่ด้านข้างนะครับ แบบนี้ จะสลับกันไปอย่างนี้นะครับ จะมีด้านบนอยู่1นะครับ การหมุนนะครับ เราจะหันแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ในการเล่นนะครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย 2 แล้วก็ขวาลง นี่นะครับ อันนี้จะจำง่ายนะครับ ใช้วิธีจำแบบที่อยู่แถวข้างบนนะครับ ให้เราเอาไว้จำด้วยนะครับว่า R คือขวา L คือซ้าย U คือบนนะครับ อย่างนี้นะครับ สูตรต่อมานะครับ ก็จุดเหมือนเดิมนะครับ แต่ตำแหน่งจุดจะเปลี่ยนไปนะครับ จุดจะอยู่ด้านบนนะครับ ด้านนี้จะไม่มีจุดนะครับ เราก็เลยพลิกตัวนี้ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เล่นแบบทางนี้นะครับ เล่นแบบลักษณะนี้เลยนะครับ กับสูตรนี้นะครับ ขวาขึ้น บนซ้าย2ขวาลง บนขวา ขวาขึ้น บนขวา แล้วก็ขวาลงนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรที่5นะครับ สูตรที่5นี่ก็จะเริ่มมีสีเหลืองมา2นะครับ สีเหลืองมา2แล้วก็ มีเหลืองติดกันอยู่ด้านข้างนะครับ เราก็จะหันลักษณะนี้นะครับในการเล่นนะครับ เรามาดูสูตรนะครับ ก็เริ่มที่ หน้าตามเข็มนะครับ หน้าตามเข็มแล้วก็ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา แล้วก็หน้าทวนเข็มนาฬิกา คราวนี้นะครับเป็นสูตรที่6นะครับ ด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ด้านบนจะมี เหลืองติดกัน และ ข้างๆนะครับ จะเป็นเหลืองแยกกันนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้เราจะเล่นสูตรนี้นะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็นสูตรที่6นะครับ ก็จะเริ่มที่ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา ขวาลง หน้าตามเข็ม ขวาขึ้น แล้วก็หน้าทวนเข็มนาฬิกา สำหรับสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรที่7นะครับ สูตรนี้ก็ใช้วิธีการจำไม่ยากนะครับ ถ้าลักษณะนี้นะครับจะมีสูตรเดียวนะครับ เราจะเล่นฝั่งทางที่เหลืองอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านหันหน้าหาเรานะครับ ทางซ้ายมือนะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูนะครับ ว่าสูตรใช้ยังไง เริ่มที่ หน้าตามเข็มนาฬิกา ขวาขึ้น บนขวา ขวาลง บนขวา ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง แล้วก็หน้าทวนเข็มนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ จำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรด้านบนนะครับ ก็สามารถจดไว้แล้วก็เอาไปฝึกฝนนะครับ ให้คล่องแล้วก็สามารถจำ7สูตรนี้ไม่ยากสำหรับรูบิก 2x2 นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ